รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ THE IDOL คนบันดาลใจมาแล้วครับ เช่นเคยนะครับ ในค่ำคืนนี้เรายังจะคงมาขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้ ถือว่าเขาเป็นร็อกสตาร์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ ผมเริ่มมาหัดจับกีตาร์ครั้งแรก ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับ และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะเป็นเหมือนผมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับเขาจะมาบอกพวกเราทุกคนว่าเคล็ดลับการที่เขาจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นร็อกสตาร์ได้นั้น ต้องทำยังไงบ้าง ไปชมชีวิตที่น่าสนใจของพี่เสกสรรสุขพิมาย หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของเสกโลโซกันเลยครับ สนับสนุนโดย โตโยต้า อนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา Full LED Slim TV ครั้งแรกจาก LG Infinia
ผมฝันจะเป็นนักดนตรีตั้งแต่ผมอายุ9 ขวบผมไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักกีตาร์ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นอะไรเลยและไม่เคยคิดว่าผมจะทำอะไรได้ดีกว่าที่เป็นนักดนตรีเลย ผมไม่ต้องเป็นร็อกสตาร์ให้ได้ชีวิตเนี่ยนะ
สวัสดีครับพี่เสกครับ
สวัสดีครับ
ผมจับกีตาร์ครั้งแรกเพราะพี่นะ แล้วผมเชื่อหลาย
เลย
ๆ คนก็เป็นแบบนั้น เพลงฝนตกที่หน้าต่าง
ครับก็นานมาแล้วนะฮะชุดนี้ก็ประมาณสัก
นานมาแล้วฮะ
6-7 ปีได้
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
พี่เสกเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเล่นดนตรีตั้งแต่อายุประมาณ 14-15 นะผมชอบดนตรีตั้งแต่ผมอายุ 8-9 ขวบตอนนั้นชอบวงคาราบาว
คาราบาวอ๋อ
นะชอบพี่แอดนะฮะ
ครับ
แต่พอโตขึ้นมาหน่อยนี่ก็ฟังเพลงร็อกเทปคาสเซ็ตชิ้นแรกในชีวิตเนี่ยผมซื้อของ Guns N' Roses ที่ตลาดเนี่ยเขาจะมีแผงเทปม้วนละประมาณ20 บาทพี่ก็ไปซื้อแล้วก็มาฟังตลอดก็เลยคิดว่า ทำไมเรามันแปลกกว่าคนอื่นเพราะว่าเนื่องจากคนอื่นๆเขาก็แทบไม่รู้จักเลยว่าไอ้เพลงพวกนี้มันคือเพลงอะไร ดูหนังสือก็ Quiet Storm อะไรพวกนี้ผมเดินผ่านแผงหนังสือแล้วผมไปเห็นหนังสือ Voice หรือว่า Quiet Storm นะของหอบผ้าหอบผ่อนตามเข้ามา
อืม
คือคนเนี้ยเขาก็เป็นออกอัลบั้มในจังหวัดระยองเราไปเล่นในเขาเราก็คงเท่อยู่
อืม
แต่พอไปถึงเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหไปอยู่ในนี่เลยนะหลังเขาเลยนะ ผมก็ไปเล่นเล่นสักพักหนึ่งทนโอ้โหทนไม่ไหวก็ต้องไม่สนุกเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วแล้วผมก็เลยชวนมือเบสเนี่ยก็หนีออกจากบ้านเขามาหนีเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไป นั่งรถสองแถวออกมาปากซอยแล้วก็ไปนั่งต่อรถไอ้สีแดงๆเนี่ยแล้วก็กลับไปที่จันทบุรี ผมจำได้เลยผมมากระสอบใส่หนังสือใส่ของใส่เทปผมเต็มไปหมดเลยนั่งอยู่บนรถนะไอ้พวกนี้พอรถวิ่งมันหกลงมาผมยังจำได้เลยนะมันหกลงมาแล้วก็แบบโอ้โหทำไม กูนี่มันสู้ขนาดนี้วะ
ในนั้นก็ยังคงความฝันว่าต้องเป็นนักดนตรีให้ได้ด้วย
แน่นอนผมไม่เคยทิ้งความฝันผมก็กลับไปที่จันทบุรีตอนนี้ก็มาเล่นในผับที่วงคาดิแลกเขาก็มาตามผมไปให้ผมไปแกะเพลงประมาณ30เพลงนะในช่วงประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อไปเล่นคืนนั้นนะ
30เพลง
โอ้ อะไรวะเนี่ยก็แต่ว่าผมก็ฟังเพลงเยอะอยู่แล้วไงก็เคยเขาเรียกว่าได้เล่นเพลงเหล่านี้บ้างอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืม
ผมก็เลยได้งานอันนี้มาเล่นไปสักประมาณเดือนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเพราะว่าเนื่องจากไอ้วง ของผมในวงคาดิแลกเนี่ยจริงๆแล้วเขามีมือกีตาร์อยู่แล้วแต่เขาเนี่ยติดสัญญาอยู่ที่หนึ่งเขายังมาเล่นไม่ได้เขาเอาผมเนี่ยมาเล่นแทนเฉยๆผมก็ร้องไห้เลยนะ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากเราชอบดนตรีมากเรารักมันมากนะ
อืม
บางคนในวงเขาก็ไม่เห็นด้วยผมก็เลยโชคดีก็เลยบอกเขาว่าเอางี้แล้วกันเล่นด้วยกันก็ได้เนี่ยได้เงินเดือนจากเงินเดือน10,000 กว่าบาทมาเหลือ 3,000 กว่าบาทก็เล่นด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนาน แต่วงนี้ก็จะมีปัญหาตลอดเนื่องจากว่าวางแพลนเนี่ยไม่ค่อยดีบางทีก็ไปต้องไปตกงานอยู่เป็นเดือนนะ
อืม
ก็ไป เล่นที่อุดรประมาณเดือนกว่าๆก็ย้ายไปเล่นที่ชัยภูมิ
ตอนเราเดินทางไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยระหว่างนั้นมีเหตุการณ์อะไรที่จะพาเราเข้าไปใกล้ความฝันมากขึ้นไหมฮะ
ใช่ ยังไม่มีอันนี้ยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่มีเลยแล้วในชีวิตตอนนั้นคิดว่าจะทำอะไรอ่ะ
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นอะไรเลยและไม่เคยคิดว่าผมจะทำอะไรได้ดีกว่าที่เป็นนักดนตรีเลยผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องเป็นแบบ Axl Rose ให้ได้ Guns N' Roses เนี่ยนะผมจะต้องเป็น
อืม
rock star ให้ได้ชีวิตเนี่ยนะ
อืม มีแวบสักวันไหมว่าเอ้ยเราคงเป็นไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่เคยคิดว่าผมทำไม่ได้เลยนะเชื่อมั่นว่าผมทำได้แน่นอน สวัสดีครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับเขาอยากจะทำวงดนตรีไปเล่นตั้งวงชื่อวงแมวเหมียวผมคิดอยู่ในใจกูแมวเหมียวตรงไหนวะเนี่ย
สนับสนุนโดย Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้ ไทยแอร์เอเชีย
Attitude นี่สำคัญมากที่สุดผมคิดว่าผมเป็นคนมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดในชีวิต คือคนเราทุกคนเนี่ยก็เลือกเกิดที่ไม่ได้แต่เลือกเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น
ครับ
เล่าต่อจากโน้นมาจากอุดรเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ชัยภูมิก็ไปที่ลำปางที่ลำปางทำให้ผมพบความดิบของตัวเองจากเนอร์วาน่าเนี่ย
ครับ
เนอร์วาน่าผมฟังเนอร์วาน่ารู้สึกว่าเฮ้ยชอบมาก
อืม
ก็เอาเพลงพวกนี้ไปเล่นซึ่งคนในผับก็งงอะไรวะเนี่ย เพลงอะไรวะเนี่ยโคตรดิบเลยผมก็อินกับเขามากตอนนั้น เล่นอยู่ที่ลำปางได้พักหนึ่งก็มาเล่นที่นครสวรรค์ก็มาเจอกับใหญ่มือกลอง
ครับ
วงโลโซเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ทำวงกับใหญ่มาเล่นกับใหญ่เนี่ยก็แขกก็ไม่ค่อยมีคืนนึงมีแขกโต๊ะสองโต๊ะเองนะแต่แขกที่คนที่มาดูเนี่ยก็จะมาดูแต่แบบมีนักดนตรีที่เก่งๆที่เล่นอยู่ในผับที่คนเยอะๆเนี่ยนะพอเขาเล่นของเขาเสร็จเขาจะมาแอบดูวงผมเนี่ยเล่น
ครับ
เสร็จแล้วก็กลับไปเล่นที่ลำปางที่ลำปางเนี่ยก็ได้ไปเจอพี่รัฐมือเบส
ครับ
วงโลโซเนี่ยผมบอกว่าผมชอบวงเนี่ยเนอร์ฟาน่าเนี่ย มัน3ชิ้นนะผมอยากทำวง3ชิ้นไปเล่นด้วยกันไหม
อ่าโอเค
คือคุยกันเอาไว้ว่าเราจะทำวงแบบนี้นะ
อ่าอ่า
ตอนที่เราไปกรุงเทพตอนแรกเราจะทำวงกันเลยใน3คนนี่นะแต่ก็ไม่สามารถที่จะรวมกันได้เพราะเนื่องจากไม่มีที่จะเล่นนะฮะก็อยู่ไม่ได้ผมก็เลยต้องไปเล่นกับวงอีกวงหนึ่งเล่นหลายที่นะตอนนั้นที่วงแคนนอนเล่นสักพักหนึ่งเราก็ไปเล่นกับวงที่ดังกว่านั้นอีกในกรุงเทพเนี่ยนะก็ได้ไปเล่นที่ฟรีบัสตอนนี้ก็ได้เงินเดือนเยอะเลยแบบ
อืม ครับ อืม
ใช้ไม่หมดเลยแล้วก็เล่นคืนหนึ่งมีคนดู 5-6 พันคนทุกคืนนะเหมือนเราเล่นคอนเสิร์ตทุกคืนเลย
อืม
เล่นในผับจนวันหนึ่งเล่นเล่นอยู่แสงสว่างเข้ามาผ่านกระจกทะลุเข้ามา โอ้โหทำไมชีวิตกูมันลำบากขนาดนี้เหรอวะเนี่ยมันต้องเล่นถึงขนาดนี้เลย
อ๋อหมายถึงเล่นจนยันเช้าเลยใช่ไหม
เล่นยันเช้า